บางคนเขาว่าฉันบ้า ก็เรื่องของเขาฉันบ้าแต่ว่าฉันได้ดี วันนี้ที่แบบว่าอยู่ได้นะที่มีเงินใช้มีเงินเป็นหลายๆสิบล้านที่กุมารให้ฉันทั้งนั้น มีวันหนึ่งที่คนจีนมาห้องเนี้ยขอเช่ากุมารห้องนี้ทั้งหมดห้าล้าน กุมารทองมีกี่องค์แต่ตอนนี้ดิฉันพูดไม่ได้ว่ามีกี่องค์เพราะว่ามันเยอะมากกุมารทองเนี่ยของคนจีนเขาจะเรียกว่าไทจื้อ
ไทจื้อ
ไทจื้อซาไทจื้อนี่หมายความว่ากุมารสามองค์ นะฮะก็คือทุกอย่างเนี่ยเขาก็มีการประทับทรงมีการอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติดอกติดใจเราก็เอ๊ะทำไมมันมีจริงเราเด็กๆเราตามไปนะเอาสิ่งอย่างนี้เราก็ทำให้เรานับถือพอมีโอกาสที่เราได้ ออกมาทำงานด้วยตัวเองหรืออะไรตัวเองเนี่ยนะฮะก็คือเริ่มสะสม ไปอยู่ไอ้ที่กำแพงเพชรก็มีคนให้กุมารมาองค์หนึ่ง คือลูกเพชรเขาได้ดีๆขึ้นมาก็เลยนำลูกเพชรมากรุงเทพ มากรุงเทพก็มาเปิดร้านอาหารที่ บางใหญ่มาอะไรอย่างเงี้ยก็มาเจอคุณพจน์เมืองนนท์ คุณพจน์เมืองนนท์ก็ได้มอบกุมารองค์เนี้ยเขาบอกว่าเนี่ย อันเนี้ยเป็นหลวงพ่อเต๋นะแต่ว่าหลวงพ่อเต๋เขาให้คนปั้นมาแล้วเขาไม่เอาแต่เสกนะ เพราะว่าเขาเสกนะบอกเสกนะเนี่ยดินก็ดินโอเคดินเขาดูดินกุมารเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเอาอยากได้เอาไปเลยให้ฟรีๆ จนแบบทำแบบว่ามันก็ดีขึ้นดีขึ้นทำทุกอย่างธุรกิจมันก็ดีขึ้นค้าขายก็ดีขึ้นเป็นในหน้าที่ดินก็ขายดีคือยิ่งบูชามันยิ่งได้โชค อันนี้สาธุได้ดีเพราะพี่กุมารทั้งหมดเลยวันนี้ที่แบบว่าอยู่ได้นะที่มีเงินใช้มีเงินเป็นหลายๆสิบล้านคือพี่ฟรีเวอร์พี่พี่ฟรีหมดทุกอย่างพี่ไม่เป็นหนี้พี่ไม่อะไรทั้งหมดเดือนเดือนนึงน้ำแดงพี่เยอะนะพี่ซื้อเป็นลังๆเลยนะ บูชายังไงบ้างที่ให้ผลที่ได้โชคลาภก็ธรรมดาเหมือนกับเราบูชาพระบูชานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาเทพต่างๆวันพระเราก็โอเคผลไม้น้ำแดงนะเราก็จัดเอาไว้ถามบอกว่า กุมารที่บ้านเยอะๆอย่างนี้ต้องบูชาเป็นหมื่นๆที่มันไม่ต้อง คือทุกอย่างเราตั้งที่เดียวจบคือหมายความว่ารวมทีเดียวให้เขามาทานทีเดียวอย่าไปคูอย่าไปอะไรเด็ดขาดบางคนจะเป็นนิสัยแบบนั้นว่า การบูชากุมารแล้วหรือบูชาอะไรแล้วเนี่ยคือว่าคือมีเครื่องต่อรอง เนี่ยถ้าถ้าฉันไม่ได้ตังค์นะไม่ต้องกินนะอย่างนั้นไม่ต้องอะไรอย่างนี้อย่าไปทำอย่างนั้นไม่ได้
มองตา
มองตาแล้ววิงวอนเอาว่าเออเนี่ยตอนนี้ลำบากเพราะว่าพี่เคยนึกอย่างนี้ตลอดเลยนะเวลาที่ว่าพี่เดือดร้อนเนี่ยพี่จะมองแบบสาธุ ขอนึกในใจนะว่านี่เนาะให้มันได้เงินตรงนี้มาจ่ายค่านั่นค่านี่อะไรนึกนึกในใจอย่างนี้นะคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปขู่ไม่ได้ไปอะไรอย่างนั้นนะเออโอเคพอพี่ออกไปอยู่ที่มันก็ได้เงินน่ะ จริงๆอย่างอย่างองค์ในในตู้องค์เนี้ยหนักเนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีมีคนให้เจ็ดแสนนะแต่ซึ่งในท้องตลาดเขาขายกันอยู่สามแสนนะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ปล่อยรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นปล่อยไปเยอะแล้วตอนนี้ปล่อยไปเยอะเหลือเนี่ยอย่างละไม่กี่องค์อย่างละองค์สององค์เองเพราะว่าราคามันดีเมื่อก่อนนี่องค์ละบาทเดียวเอง
โอ้แตกต่างกันมากเลย
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยของหลวงพ่อเต๋เนี่ยองค์ละบาทเดียวทำบุญบาทเดียวนะหลวงพ่อเนี่ยก็เอากุมารไปองค์หนึ่งอ่ะมหาดไทย ไม่ไม่ไม่ได้แพงแต่ตอนนี้หายากมาก กระดูกของเด็กกระดูกของมนุษย์ที่อะไรอย่างเงี้ยที่ว่าเวลาเขาจะสร้างกุมารเนี่ยหลวงพ่อจะสร้างกุมารเนี่ยคือรวบรวมอะไรเนี่ยว่าตายวันเสาร์เผาวันอาทิตย์หรือตายวันอังคารอะไรเงี้ยเผาวันอังคารตายวันเสาร์เผาวันอังคารนี้คือจะเก็บกระดูกพวกนี้ไว้ รวบรวมมาไว้แล้วก็เอามาพีอีกทีหนึ่งพีอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาเราจะสร้างวัตถุมงคลสร้างกุมารอย่างเงี้ยคือผสมกับดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดกลางตลาดดินเจ็ดท่าทุกอย่างก็เป็นเจ็ดเจ็ดอาถรรพ์ทั้งหมด รวบรวมมาเนี่ยเนี่ยอันนี้มีหมดบางทีบางองค์เนี่ยทำด้วยกระดูกล้วนๆก็มีนะเพราะว่าเนี่ยเอามาดมได้กลิ่นสางเลยนะสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเต๋ปลุกเสกเนี่ยจะต้องลงไปในนรกภูมินะท่านจะไปเอาน้ำขึ้นมาเลยนะเอาน้ำขึ้นมาใส่ที่องค์กุมารของท่านนะ ท่านวางนอนเนี่ย วางนอนปุ๊บเนี่ยนะนั่งเนี่ยนั่งนั่งเสร็จเอามาปุ๊บ กุมารต้องกระดกขึ้นนะ ของหลวงพ่อเต๋นะ นอนปุ๊บเนี่ยพี่จะได้ยินเสียงบันไดเลยบันไดเป็นบันไดไม้เก่าใช่ไหมอ่าเดินขึ้นเดินลงปิดประตูปิดประตูอะไรเรื่อยเหมือนกับตรวจความอะไรอย่างเงี้ยคนใช้เนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างบนตลอดมันก็บอกเจ้านายเจ้านายทำอะไรอยู่อ่ะทั้งทั้งที่เราไม่ได้อยู่ เมื่อตอนน้ำท่วมแล้วพี่ทิ้งบ้านหลังเนี้ยไปน่ะ สองเดือนกว่าเต็มๆเมื่อปีห้าสี่นะ ประตูปิดไม่ได้ ก็มีชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็พายเรือมาเขาบอกว่าโอ้ยคุณโจโจ้เก่งนะ ไม่ออกไปข้างนอกเลยอ่ะแบบว่าอะไรอยู่เนี่ยนะอยู่แบบแล้วเอาอะไรกินล่ะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ออกไปเลยอย่างเงี้ย จ้าเนี่ยป้านะพายเรือผ่านตรงเนี้ยกลางคืนนะบ้านไฟเปิดสว่างไปหมดเลย นะเอออยู่ได้ยังไงเนี่ย ค่ะ เราก็ไม่รู้จะตอบเขายังไงไง ไม่มีเรื่องของหายเนี่ยไม่มีเลยมีแต่เขาเฝ้าบ้านให้อย่างดี ทุกอย่างเนี่ยคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาคิดว่าดิฉันอยู่บ้าน แล้วก็มีอีกวันหนึ่งเนี่ยแม่บ้านมาที่นี่ปุ๊บเขาก็มานอนหลับอยู่ตรงข้างล่างนั่นน่ะ ปั๊บ มันก็ลุกไม่ขึ้นแต่เขารู้หมดว่าใครเดินไปใครเดินมาใครอะไรยังไงคุยอะไรรู้หมดแต่มันลุกไม่ขึ้น มันบอกว่ามีคนมาทับร่างมันอยู่ จนแบบมันแบบกระวนกระวายมากเลยจนประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ป้าลีก็ไอ้โจ้มึงตื่นได้แล้วนะนั่นแหละ ลุกขึ้นมาร้องไห้ใหญ่เลย บอกหนูไม่มาอีกแล้ว เราก็ถามมันบอกว่าจงมึงเข้ามาที่เนี่ยน่ะมีความประสงค์ที่อยากจะได้ของที่นี่ไหม มันบอกหนูอยากได้นาฬิกา
คือจะขโมยของ
อ่าคือจะเอานาฬิกาหนูอยากได้นาฬิกาแล้วก็เลยนอนหลับไปอยากได้นาฬิกาที่ตั้งตรงนี้มันก็นอนหลับไปหลับไปนั่นน่ะคือเขาทับเลย
เจตนาไม่ดี
เจตนาไม่ดีใครเจตนาไม่ดีมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยจะต้องเจอหมด แต่จริงๆแล้วคนที่ทำตัวที่จะเป็นขโมยหรือว่าซึ่งจะหวังไม่ดีกับเราอันนั้นน่ะเขาจะต้องเห็น ดิฉันเนี่ยไม่เคยเห็นเป็นตัวแต่กลางคืนทุกวันฉันได้ยินเสียง กรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่บูชากุมารอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะดูแล ไม่ไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยสมควรจะทำอย่างไรดิฉันจะแนะนำได้เลยว่า ให้เพื่อนไปบูชาก็ได้หนึ่งกรณีสองถ้าเกิดกุมารองค์นั้นมีราคาไปปล่อยให้ใครเช่าก็ได้เขาก็มีคนเช่าสามถ้าเราไม่อยากที่ว่าจะไปเอาเข้าไปให้คนอื่นเช่าเราก็เอาไปไว้ที่วัดก็ได้ไม่ต้องกลัวอาถรรพ์ไม่ไม่มีไม่มีอาถรรพ์อะไรแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะมามาทำอะไรไม่ดีกับคุณมันไม่ใช่ บางคนเขาว่าฉันบ้า ก็เรื่องของเขาฉันบ้าแต่ว่าฉันได้ดี วันนี้พี่กุมารให้ฉันทั้งนั้นถ้าวันหนึ่งในชีวิตฉันมีชีวิตอยู่เนี่ยฉันอยากจะสร้างอะไรแบบว่าเพื่อพี่กุมารเนี่ยมากมายฉันทำบุญฉันก็ทำบุญให้พี่กุมาร พี่กุมารมานะอันนี้นะกระดูกผีที่อยู่ในกุมารทั้งหมดนะเอาอุทิศทำให้ มันจะมีกระดูกทุกคนที่อยู่ข้างในนี้ ให้เข้ามารับไป